สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม CHONLT วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมาแชร์ความรู้แล้วก็เทคนิคนะครับ การดับเบิลทัชแบบไม่จับบอลใช้ได้ในสถานการณ์จริงแน่นอนครับ แบบไม่ว่าจะใช้ประยุกต์เป็นดับเบิลทัชยิง ดับเบิลทัชหลอดม่วง ดับเบิลทัชจ่ายบอล ดับเบิลทัชหลอกคู่ต่อสู้นะครับโอ้โหประโยชน์เยอะมากครับสกิลนี้เป็นสกิลยอดฮิตของใครหลาย ๆ คนนะครับ เป็นสกิล meta เลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ง่ายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน อันดับแรกนะครับ เราต้องดับเบิลทัชให้เป็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดับเบิลทัชปกติก่อนครับ การดับเบิลทัชก็คือลูกฟุตบอลอยู่ฝั่งไหนให้เราปัดอนาล็อกไปฝั่งนั้นเลยครับ แล้วก็กด dash หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเฟรานตอเรสนะครับ นี่ครับลูกฟุตบอลอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ให้เราปัดอนาล็อกลงล่างครับ แล้วก็กด dash หนึ่งครั้งนะครับ จังหวะปัดอนาล็อกต้องให้พร้อมกับจังหวะกด dash นะครับ มันจะได้ดับเบิลทัชตัวอย่างต่อไปนะครับ ถ้าเกิดลูกฟุตบอลอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ให้เราปัดอนาล็อกไปด้านขวาของหน้าจอนะครับ แล้วก็กด dash พร้อมกันเหมือนเดิมครับ ถ้าลูกฟุตบอลอยู่ข้างบนของตัวนักเตะก็ให้ปัดอนาล็อกขึ้นบนนะครับ แล้วก็กด dash พร้อมกันเหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าเกิดลูกฟุตบอลอยู่ฝั่งไหนก็ให้ปัดอนาล็อกไปฝั่งนั้นนะครับ พร้อมกับกด dash ถ้าเกิดดับเบิลทัชแบบปกติเป็นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะมาเข้าเรื่องดับเบิลทัชแบบไม่จับบอลกันเลยนะครับ การดับเบิลทัชแบบไม่จับบอลก็วิธีการทำก็เหมือนกับการดับเบิลทัชปกติเลยนะครับ แค่จังหวะดับเบิลทัชไม่จับบอลเราจะกดดับเบิลทัชก่อนที่ลูกฟุตบอลจะมาถึงตัวนักเตะนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับเฟรานตอเรสนะครับกดพาสหรือส่งธรรมดามานะครับ แล้วก็คริสมันจะกดดับเบิลทัชรอครับ พอบอลมาถึงคริสมันก็จะดับเบิลทัชแล้วก็เราก็กดยิงครับ แต่ถ้าอยากให้ดับเบิลทัชมีประสิทธิภาพนะครับ เราต้องดูนักเตะด้วยนะครับ แบบเฟรานที่วิ่งไปเราไม่ควรจ่ายนะครับ เราต้องมองแบบนักเตะต้องแบบยืนขอบอลนะครับ นี่เอ็มบัปเป้ก็ยังดับเบิลทัชไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ คริสมันก็ยังไม่ได้ครับ แบบถ้านักเตะวิ่งนี่แบบนี้เอ็มบัปเป้ได้นะครับดับเบิลทัชแล้วก็ยิงครับ เราดูตัวนักเตะนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนที่กำลังวิ่งขึ้นหน้าเราควรจะไปกดแทงช่องให้นักเตะดีกว่านะครับ ไม่ควรมาดับเบิลทัชมันจะไม่สมดุลครับ จังหวะนี้ให้มาที่เฟรานตอเรสนะครับ เราก็ปัดอนาล็อกสวนทางพร้อมกับกด dash แล้วก็กดยิงนะครับ มันก็จะเป็นดับเบิลทัชแบบไม่จับแล้วก็ยิงครับ จังหวะเราปัดอนาล็อกนะครับ ทุกคนเราต้องกด dash พร้อมกับจังหวะปัดนะครับ ถ้าเกิดเราปัดแล้วก็กด dash ไม่พร้อมกับจังหวะปัดนะครับ จังหวะปัดนักเตะมันจะเป็นกระชากบอลนะครับ มันไม่เป็นดับเบิลทัชครับ นี่แหละครับปัญหาที่หลาย ๆ คนถามว่าทำไม จังหวะดับเบิลทัชมันเป็นกระชากบอลใช่ไหมครับ นี่แหละครับปัญหา ก็คือเราปัดอนาล็อกอะครับ มันไม่ตรง มันไม่พร้อมกับจังหวะกดแดชนะครับ เวลาปัดอนาล็อกมันก็เลยเป็นลูกกระชากบอลครับ จังหวะนี้นะครับ เฟรานตอเรสวิ่งนำทางครับ เราไม่ควรจ่ายให้เฟรานดับเบิลทัชนะครับ เราควรแทงช่องไปเลยครับ แล้วทุกคนเห็นคิดมันไหมครับ ที่ยืนรอบอลอยู่นะครับ เราจ่ายมานะครับ แล้วก็คิดมันก็จะกดดับเบิลทัชรอครับ แล้วก็กดยิงครับ ปัดอนาล็อกสวนทางกับลูกฟุตบอลครับ พร้อมกับกดแดช เดี๋ยวมาชมการทำประตูจากการดับเบิลทัชแบบไม่จ่ายบอลกันนะครับ ลูกนี้นะครับ เราพอจังหวะจ่ายมาปั๊บเรากดดับเบิลทัชรอเลยครับ นี่เป็นลูกดับเบิลทัชหลบกองหลังพอดีครับ แล้วก็ยิงครับ เนี่ยครับ พอกดจ่ายธรรมดาเราก็กดดับเบิลทัชรอนะครับ ปัดอนาล็อกสวนทางกับลูกฟุตบอลพร้อมกับกดแดชแล้วก็กดยิงครับ ลูกต่อไปครับ เรารอจังหวะนะครับ แล้วก็มาที่มาเตเตลดับเบิลทัชยิงครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ กดจ่าย กดดับเบิลทัชรอ แล้วก็กดยิงครับ กดจ่ายดับเบิลทัชรอ แล้วก็ยิงครับ ลูกนี้ครับ เรากดจ่ายให้ที่คิดมันนะครับ ปัดอนาล็อกสวนทางกับลูกฟุตบอล กดแดชแล้วก็กดยิงครับ คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน การดับเบิลทัชแบบไม่จับบอลสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราทำเป็นใช่ไหมครับ เกมบุกของเราน่ากลัวแล้วก็อันตรายกว่าเดิมแน่นอนครับ เราควรจะฝึกไว้นะครับ ให้มันชำนาญให้มันชินนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดใครอยากให้ผมแชร์เทคนิคอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากให้ทุกคนช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตาม หรือว่ากดแชร์ฝากให้เพื่อนๆอะไรก็ว่าไปนะครับ ช่วยกันหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย